มาเดินเล่นกันค่ะ เดินเล่นในช่วงสายๆนะครับ สวัสดีตอนสาย สงสัยอีกแล้ว <laughs> จุดเดิมที่สงสัยจังเลยเวลาน้ำไหล มันสงสัยอะไรลูก มีอะไรในนั้นน่ะลูก ไปเดิน เดิน เดินดูนกดูไม้ ดูนกนะ นกบินไปบินมาแต่ไปแล้ว ถ่ายไม่ทัน ถ่ายไม่ทันนก ได้ยินเสียงนกไหมคะ วันนี้อากาศดี เสียงนก เสียงกระรอก เยอะแยะไปหมดเลย ไม่อุ้มนะลูก เดินเล่นก่อนลูก เดินดูนกดูแมว เดินดีๆ เดินดีๆ เดี๋ยวสะดุด ไปไปน้ำมันไหล เดี๋ยวมันหยดใส่หัวมาทางนี้ เดินมาทางนี้ จะไปไหนล่ะ ไม่ไปแล้วนะตลาดอะเพิ่งกลับมา ไม่ไปแล้วลูกแม่เมื่อยแล้ว พอแล้ว เดินดีๆมาชมนกกันค่ะ ยินแต่เสียงตัวนกไม่รู้อยู่ไหน กลับลูกกลับ ลุกลุกลุกไม่สน ลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นแล้ว มาแล้วคนเก่งแล้วแล้ว ไปเดินไป เดินจูงมือ เดินจูงมือ อ่ะ ไม่จูงก็ได้อ่ะ งั้นเดินนำหน้า ไม่จูงก็เดินนำหน้า <laughs> ไม่ไป กลับหลังหันแล้ว กลับหลังหัน <laughs> กลับหลังหัน จะไปตลาดอย่างเดียวเลย <laughs> อืม อยากไปเที่ยวอย่างเดียวเลย เดินดีๆ เดินดีๆ